สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่184นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ รายการละ200 บาท2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกครับเป็นสมเด็จแซยิดนะครับ สมเด็จแซยิดแขนหักศอกนะครับนะครับ เก่านะครับ สมเด็จแซยิดแขนหักศอกเก่าๆนะครับนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับมีมวลสารนะครับ หลังเป็นรูปชฎานะครับ หมายเลขสองครับ มีมวลสารนะครับ เป็นเม็ดๆก้อนๆนะครับ หมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จ นี่ไม่ทราบที่มันนะครับ องค์จะเป็นเครื่องนะครับ หมายเลขสามนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ ปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นพระร่วงนั่งนะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นพระร่วงนั่งครับ หมายเลขห้านะครับ พระร่วงนั่งครับ หมายเลขห้านะครับ เนื้อตะกั่วครับ เนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็น ชินราชนะครับ ชินราชนะครับ หมายเลขหกนะครับ แล้วทองผสมนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญรูปหล่อนะครับหลวงปู่สุขวัดโพสายทองนะครับเนี่ยครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพสายทอง เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีอุดผงนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นพระร่วงครับ อ๋อ อันนี้เป็นพระสุพรรณนะครับ หมายเลขแปดครับสุพรรณนะครับ เป็นพระสุพรรณนะครับ สุพรรณหลังพานนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้เป็นพระร่วงหลังลิ่มนะครับขออภัยนะครับเป็นพระร่วงหลังลิ่มนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับพระร่วงหลังลิ่มนะครับหมายเลข8นะครับ เก่าๆนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมหลังยันนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ ด้านหลังมีตัวหนังสือครับหลวงพ่อขาวนะครับพระกิ่งหลวงพ่อขาวนะครับหมายเลข10นะครับ เป็นทองผสมนะครับ11นะครับเป็นพระหูยานนะครับเนื้อชินครับ12นะครับเป็นหลวงพ่อผางนะครับ ปี2520ออกวัดหนองจิกนะครับต่อโค้ดนะครับ หมายเลข13เป็นเหรียญร5นะครับหลังเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อปากก้านะครับ14นะครับเป็น <coughs> พระปกโพนะครับเนื้อชินนะครับ ปกโพเนื้อชินครับ นี่เป็นพระกุนะครับหมายเลข14นะครับ15นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ16นะครับเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับอุดผงด้านบนนะครับ เป็นพิมพ์ขี่ปลานะครับ17นะครับเป็น ชินราชใบเสมาครับเนื้อตะกั่วนะครับหมายเลข17นะครับ อันนี้18นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หล่อโบราณนะครับ19นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ กำแพงเพชรนะครับ20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นสร้างโบสถ์นะครับวัดช้างให้นะครับ20นะครับ ทวดวัดช้างให้นะครับ 21นะครับเป็นหลวงปู่ทวดลอยองค์ครับ เนื้อผงนะครับ ด้านหลังมีใต้ฐานมีอุด คล้ายๆเม็ดกิ่งนะครับ22ครับเป็น แผนหลวงปู่ทิมนะครับ ตะกรุด3ดอกด้านหลังครับ ด้านหน้ามีเกศานะครับ23นะครับเป็นเหรียญทรงผนวดนะครับ2499นะครับนี่ครับ ด้านหลังเขียน2508นะครับเหรียญทรงผนวดนะครับเลี่ยมเก่านะครับ ปากกานะครับ24นะครับเป็น เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะนะครับ25นะครับเป็น หลวงพ่อโอภาสีนะครับ2501นะครับ26นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ27นะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับสภาพใช้นะครับ28นะครับเป็นพระกุเหมือนกันนะครับเนี่ยพระกุเลี่ยมเก่านะครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ30นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับไปพิมพ์ขี้ตานะครับ31จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ย เป็นพิมพ์หัว โตๆนะครับไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ลักษณะหัวโตๆนะครับ32นะครับเป็นปิดตาหลังแบบนะครับ 33นะครับเป็น เข็มกัดนะครับพระธาตุเชิงชุมนะครับเนี่ย เข็มกัดนะครับพระธาตุเชิงชุมนะครับ34เป็นพระรอดนะครับเนื้อดินนะครับ35นะครับเป็น พระไพรีพินาศนะครับ36นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดไซนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ37นะครับเป็นยอดขุนพลนะครับ ตอกโค้ดนะครับ38เป็นปิดตานะครับปิดตาน้ำผงหลังยันนะครับ ปิดตาเนื้อผงหลังยันเจ้าคุณศรีนะครับ39นะครับเป็นพระร่วงเนื้อชินนะครับ หลังปืนนะครับ40นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ถักลวดเก่านะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ